เฟส 1นากลาง กับเฟส 1ขามทะเลสอ ถึงแม้วันนี้เราจะเดินทางผ่านมาหลายเฟสแล้ว แต่แนวคิดในการลงทุนในการทำธุรกิจของเรา ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิม ลองสังเกตดูนะผมจะขึ้นหัวข้อว่าแนวคิดในการเลือกทำเล นากลางเฟส 1แนวคิดในการเลือกทำเลนากลางเฟส 1และผมจะพิมพ์คำว่าเฟส 1อีกรอบหนึ่ง ผมจะพิมพ์คำว่าเฟส 1สองรอบ เพราะอยากให้ทุกท่านทีมงานที่น่ารักของเรา ให้ความสำคัญให้ถูกจุด เฟส 1จะต้องเป็นเฟสที่ เราต้องแจ้งเกิด <laughs> เป็นเฟสที่ทุนที่เรามีอยู่มันจะต้องต่อยอด ไปในเฟสอื่นๆเราจะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น เป็นเฟสที่เราจะต้องได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมาย และจะต้องเป็นเฟสที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปตลอดกาล ทักทายคุณกฤษดาคุณฮีโร่ขอบคุณครับผม แนวคิดในการเลือกทำเล เฟส 1นากลางตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา มันเหมือนเฟส 1ขามทะเลสอเลย เฟส 1นากลางอยู่เลย CJ Supermarket นะครับอยู่เลย CJ Supermarket เยื้องๆกันหน่อยนึงแล้วก็เข้ามาตรงซอย 7นากลาง ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา พื้นที่จุดนี้มีความเจริญมีการเติบโตตั้งแต่ นิคมนวนครนากลางสูงเนิน มาลงทุนมาขยายตัว ตั้งแต่น้ำท่วมใหญ่กรุงเทพ กำลังจะมีเซเว่นด้านหน้า CJ มาแล้วเซเว่นด้านหน้าซอยนะแต่ว่าเซเว่นด้านหน้าที่ใกล้กับถนนมิตรภาพใหญ่มีอยู่แล้วนะครับ หอพักเนี่ยโอ้โหพอสมควร จุดนี้ซอย 7นากลางตรงมาเพียงแค่50เมตรโครงการเราอยู่ด้านขวามือ ที่1ไร่24ตารางวา ราคาพอสมควร สองอ่ะเกินสองกลางๆเกินกลางๆอ่ะ เนี่ยเป็นข้อมูลไว้ แล้วเราทำไมถึงเลือกจุดนี้ก่อนทั้งที่เฟส 2ราคาถูกกว่า 45% ได้ ราคาถูกกว่า 45% ในส่วนของต้นทุนที่ดิน คอนเซปต์ของเรายังคงเป็นเหมือนเดิมเหมือนกับตอนที่เราเริ่มต้นในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เรามาเปิดตัวใหม่ เฟสหนึ่งสองรอบจำได้ที่ผมพิมพ์เฟสหนึ่งสองรอบ เพราะอยากให้ทุกคนเห็นภาพว่าเฟสหนึ่ง มันจะต้องเกิดความเร็ว ความเร็วจะต้องเกิดขึ้น ความเร็วเรื่องของการขายในเรื่องของลูกค้าเนี่ยคือหัวใจสำคัญ เพราะเรา มาเปิดตลาดใหม่มาพัฒนาใหม่ยังไม่มีใครเคยเห็นบ้านหน้าตาของเราเลยในพื้นที่ตรงนี้ เขาจะใช้เวลาในการตัดสินใจพอสมควร มีลูกค้าหลายๆท่านที่ติดต่อสอบถามมา และขอดู บ้านมันประมาณบ้านที่เสร็จก่อนในระดับหนึ่งขอดูบ้านจริงก่อนขอดูแบบภาพรวมผังทั้งหมดเมื่อเสร็จก่อนหน้าตามันจะประมาณไหนยังไง และอีกหนึ่งเรื่องที่เขาคิดเหมือนกันนะคือ บริการหลังการขายเป็นยังไง เจ้าของโครงการมาจากไหน หน้าตาประมาณไหนยังไง แต่ของเราข้อดีคือเรามีฐานเดิมซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกัน อันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้ทำมา แต่ในการที่เรามาจับจองพื้นที่ใหม่มาตลาดใหม่ เฟสหนึ่งหลังแรกของเรานี่ เราจะต้องรู้ว่ามันจะไปต่อได้รวดเร็วขนาดไหน ผมถึงเลือกพื้นที่ตรงจุดนี้ซอย7ราคาที่ดินสูงกว่าเหมือนอย่างเฟสหนึ่งขามทะเลสอราคาที่ดินสูงกว่าเฟสสี่ทั้งพื้นที่ใกล้เคียงกัน ทำเลแตกต่างกันแน่นอนแต่เป็นพื้นที่ใกล้เคียงกันซึ่งราคาที่ดินแตกต่างกันพอสมควร เพราะเราต้องการให้เกิดความเร็ว วันนี้ลูกค้าก็มาติดต่อหนึ่งราย หนึ่งรายน่ะคือดีลหลักล้านนะครับ ไม่ใช่ขายของบาท2 บาทนะหนึ่งรายนี่คือดีลหลักล้านเราได้ลูกค้าที่ดีมาหนึ่งรายหนึ่งหลังนี่คือสุดยอดมากๆแล้ว ถ้าวันนี้เรามาเปิดตัวใหม่ยังไม่มีใครรู้จักเรา ยังไม่มีใครเคยเห็นผลงานของเราแล้วเราก็ไปเลือกทำเลที่มันห่างไกลมากๆต้นทุนที่ดินอาจจะถูกแต่เราคิดว่าเราจะพัฒนาได้ใช่ไหม มันพอที่จะขายได้แน่นอนถ้าเราสำรวจตลาดวิเคราะห์ข้อมูลจากการที่เราได้สำรวจตลาดมาแล้วเราก็ตัดสินใจเลือกทำเลตรงนั้นในการลงทุนมันพอที่จะขายได้แน่นอน แต่มันอาจจะช้า พอมันช้า ทุนที่มีอยู่อย่างจำกัดของเรา ระยะเวลา เจ้าของที่ดินเดิมผู้ร่วมทุน เรารอได้ไหมมันจะมีประเด็นอื่นตามมาอีกหรือเปล่า จะมีอะไรที่จะต้องให้คิดมากวางแผนเยอะแยะมากมาย จนบางคนหาทางออกไม่ได้ก็มี เฟสหนึ่งของเราเปิดตัว ในทำเลที่ดี ลูกค้าให้การตอบรับดีในระดับหนึ่ง ซึ่งเราไม่ได้ต้องการลูกค้าแบบโอ้โหเป็นร้อยๆรายอะไรขนาดนั้นเราต้องการลูกค้าเพียงแค่8หลัง 8 หลัง8 รายที่น่ารัก8 ครอบครัวที่น่ารัก ไปต่อได้ นะเฟส 1นากลาง ตามคอนเซ็ปต์ของเราคือที่เราเลือกตรงนี้ เพราะเราเข้าใจการเดินทางของ การพัฒนาแบบยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรร โฟกัสที่ความเร็ว เราต้องการพฤติกรรมของลูกค้าในพื้นที่ เราเข้าใจว่าลูกค้าเขาจะต้องมีการดูข้อมูลหาข้อมูลสังเกตการต่างๆในระดับหนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจแต่เมื่อทำเลที่มันดีอยู่แล้ว แต่เมื่อเรามีทำเลที่ดีอยู่แล้ว ทำให้การตัดสินใจง่ายขึ้น และหลังจากนั้นผลงานที่ดีของเราก็ตามมาการบริการที่ดีของเราก็ตามมาเราก็มีฐานลูกค้าเพิ่มเติมแล้วเราก็ขยับขยายไปจุดอื่นที่ต้นทุนที่ดินถูกกว่า ง่าย เราวางแผนเตรียมการให้กับลูกค้าแล้ว ลูกค้าที่เข้ามา10รายไม่ได้หมายความว่าจะกู้ได้ทั้ง10รายนะครับ กู้ได้สัก3รายนี่ก็สุดยอดมากๆแล้วอีก4ราย5ราย บางคนอาจจะไม่ได้เลยอีก4ราย5รายที่เราเตรียมการไว้เราก็ไปหยอดเฟส2เฟส3ต่อไป นี่คือแนวคิดโดยภาพรวมของเรา วันนี้เราสำรวจตลาดดูที่ดินเจรจาหาข้อมูลจนเรารู้ว่าเฮ้ยที่ตรงนี้ทำเลดีอะ แต่ ราคามันสูงไปหน่อย เรานึกภาพของการที่เราเริ่มต้นนะแต่เราไปเจออีกแปลงนึงเฮ้ย ทำเลอาจจะไม่ได้ดีเหมือนแปลงนั้นแต่ราคามันไปได้ เราก็ต้องย้อนกลับมาทบทวนตัวเองว่า ทุนเรามีขนาดไหน ฐานลูกค้าเดิมเรามีไหม ความเร็วมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า เป้าหมายแผนงานของเราต่างๆเป็นยังไง ต้องย้อนกลับมา ที่เฟส 1กับเฟส 4ขามทะเลสอ ผมจะบอกกับทีมงานมาโดยตลอดราคาต่างกัน1ล้าน ราคาที่ต่างกันเป็นล้าน แต่เราเลือกเฟส 1ก่อน เฟส 1พิกัด น่าอยู่พัฒนาง่าย คนในพื้นที่คนในชุมชนเห็นภาพตลอดมีการสัญจรผ่านไปมา พอเราเปิดตัวลูกค้าก็ให้การตอบรับ ดี เหมือนอย่างที่เรามาที่นี่เลย เห็นไหมครับนิดเดียวแนวคิดเรื่องนี้นิดเดียว เขาถึงบอกว่าจะต้องมีประสบการณ์ บางคนกล่าวว่าเราประหยัดเงิน ค่าที่ดินได้ตั้งหลายบาทแล้วเราค่อยพัฒนาค่อยดึงลูกค้าไป คิดแบบนั้นก็ไม่ผิดนะ อยู่ที่ว่าเรารอได้ไหมเรารอไหวไหมเรามีจุดเด่นอะไรที่เราจะดึงลูกค้าไปทำการตลาดยังไงอันนั้นแล้วแต่ บางคนบางที วางแผนหรือตัดสินใจผิดพลาดไปนิดเดียว ทำให้ความเร็วของมือใหม่ทุนน้อยมันไม่เกิดขึ้น เราเจรจาแบ่งแยกในนามเดิมพัฒนาหลังแรกด้านหน้าก่อนพัฒนาสาธารณูปโภคเท่าที่จำเป็นขยายน้ำขยายไฟเท่าที่จำเป็นหลังแรกได้โอนหลังที่สองอาจกำลังจะเริ่มฉาบอยู่แค่นี้เองนะหรือหลังที่สองบางคนเพิ่งขึ้นโครงสร้างหรือยังไม่ได้ขึ้นอะไรเลย ดังนั้นทุนที่เราเอามาลงหลังแรกมันจะต้องเกิดความเร็ว เราถึงจะไปต่อได้ แนวคิดในการเลือกทำเลนากลางสูงเนินโดยรวมคือ ความเร็ว ที่ดินแพงกว่าเฟส2พอสมควรนะเฟส2นากลางที่เราจับไว้อีกแปลงหนึ่ง พอสมควร แต่พอมาถึงจุดนี้แล้วเดินทางมาเกือบ2 เดือนเนี่ยเราเห็นภาพเลยว่าเฮ้ย บ้านเราโครงการเราเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหลังแรกฉาบเสร็จหลังที่2เหลือเสาโชว์ด้านหน้านิดเดียวก็จะฉาบเสร็จแล้ววันนี้ก็เลยมีการฉาบหลังที่3ลูกค้าก็ติดต่อสอบถามมา ลูกค้าเห็นผลงานลูกค้าเห็นหน้างานเห็นความเร็วเห็นคุณภาพเห็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ การดูแลภาพรวมของเราทั้งหมดคอนเทนต์ที่เราส่งออกไปอย่างต่อเนื่อง ลูกค้าเห็น และทำเลตรงนี้มันเกิดความเร็วนะผมว่ามันเกิดความเร็ว วงเล็บไม่พอขายแน่นอนเนี่ย นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแบบบ้าน การตั้งราคา ก็โคตรสำคัญ ต้นทุนที่ดินสูงมันไปมีผลกับการตั้งราคาแน่นอน แต่จุดเด่นอีกหนึ่งเรื่องของเฟสนี้ของแปลงนี้ที่ผมเคยแบ่งปันไปคือ เนื่องจากความกว้างและความลึกของที่ดินระยะมันเหมาะสมที่เราจะแบ่งได้8แปลงโดยมีถนนผ่ากลาง แต่ละล็อกแต่ละแปลงยืดหยุ่นใกล้เคียงกันไปไม่เป็นไร แต่เพียงพอที่จะลงบ้านขนาดนี้ราคานี้ซึ่งตรงกับกลุ่มลูกค้าแล้วไปต่อได้ แต่ถ้าที่ดินบางแปลง ความกว้างของด้านหน้าความลึก ของแนวที่ดินอาจจะไม่ได้ที่จะแบ่งได้ขนาดนี้หรือว่ามีเว้ามีโค้ง ก็จะมีผลกับต้นทุนของที่ดินทันที เห็นไหม พอพูดมาถึงจุดนี้แล้วก็มีส่วนสำคัญในเรื่องของเจ้าของโครงการที่จะต้องมีการ เข้าใจต้นทุน มีการแบ่งแปลงที่ เข้าใจยืดหยุ่นได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับข้อกฎหมายเบื้องต้น มีความเข้าใจเกี่ยวกับการวางตำแหน่งของตัวบ้านของแปลนบ้านระยะห่างระยะรุ่นต่างๆนานาแล้วก็โดยภาพรวมที่ออกมาทั้งหมด ลูกค้าที่มาจองหลังที่4เขาก็พาทีมงานเข้ามาดูแล้วก็เดิน แล้วก็ดูระยะโอเค บ้าน เหมาะสมกำลังดีสำหรับครอบครัวที่กำลังเริ่มต้นนะครับหรือจะมีลูกสักไม่เกิน2คนอะไรประมาณนี้ รถ2คันนี่จอดได้สบายแต่สิ่งหนึ่งที่ทีมงานเขาถามคือ ถนนแนวนี้ไหมพี่กว้างเท่าไหร่ พอเขาเห็นว่าโอเคแนวถนนไปประมาณนี้ความกว้างประมาณนี้ ผ่าน ส่วนอื่นๆคุณภาพวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆก็เป็นมาตรฐานที่เราทำมาดีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เห็นไหม ขนาดของถนนผมจะให้ความสำคัญมากๆถ้าระยะของตัวบ้านระยะของที่ดินมันเพียงพออยู่แล้ว ผมก็จะให้ถนนได้เพิ่ม ยกตัวอย่างสมมุติเราเหลือ50เซน แทนที่เราจะให้ พื้นที่ของแปลนบ้านได้50เซน ในส่วนของที่ดินนะครับเนาะ เราไม่ได้ให้ตรงนั้นเราให้ถนน ให้ได้มาตรฐานเบื้องต้นของเราก่อน ถ้าเหลือ50เซนถนนได้5เมตร50ถ้ามีส่วนต่างเหลือ50เซนนะถนนได้5เมตร50เราจะเลือกใส่ในถนนเพื่อให้ถนนได้6เมตรมากกว่า แต่บางครั้งที่เราตีความว่าเฮ้ย5เมตร50เนี่ยก็เหลือเฟือแล้ว ให้พื้นที่เพิ่มตรงนี้อีก แปลงละ50เซน50เซนยาวไปตลอดแนวอาจจะขายง่ายขึ้น ทั้งๆที่เดิมระยะมันก็ได้อยู่แล้ว แนวคิดลักษณะพวกนี้คือสิ่งที่เราจะต้อง มีประสบการณ์มีการวางแผนมีการพูดคุยกับลูกค้ามีการพัฒนามาในระดับหนึ่ง แล้วถ้าเราสร้างบ้านจนเสร็จแล้วแล้วถึงยื่นกู้ แล้วภาพรวมของสาธารณูปโภคของเราไม่ work บอกเลยนะมีผลกับการตัดสินใจโดยตรง มีผลกับการตัดสินใจโดยตรง ถนน4เมตร4เมตร50 5เมตรนี่มีผลกับการตัดสินใจโดยตรงจำไว้เลย นะครับมาตรฐานของเราคือ6เมตรขึ้นไป แนวคิดที่เราเลือกเฟส 1นากลางจุดนี้ขนาดต้นทุนที่ดินสูงพอสมควร เพราะความเร็วมันเกิดขึ้นอย่างที่เรา วางแผนไว้กำหนดการไว้จริงๆเพราะทำเลดี และ <coughs> พอแบ่งมาแล้วได้8แปลงย่อยมันทำให้ต้นทุนที่ดินบวกกับการพัฒนาค่าใช้จ่ายอื่นแล้วก็ส่วนต่างที่เราต้องการยังอยู่ในกลุ่มลูกค้าในพื้นที่อยู่ ความเร็วของเอกสารเกิดขึ้น ตอนนี้ใบอนุญาตก่อสร้างของเราได้ทั้ง4หลังแล้วนะครับและอีก4หลังก็จะยื่นเพิ่มเติมในโอกาสต่อไป บ้านเสร็จก็ขอบ้านเลขที่ลูกค้าพร้อม ยื่นกู้ได้แล้วนะนี่ โอ้โหเร็วไหมครับ เร็วไหมเมื่อเทียบกับการจัดสรรขนาดเล็กพิเศษหรือเทียบกับบางพื้นที่ที่โอ้เมื่อรังวัดแล้วก็ไม่รู้เมื่อไรจะได้เอกสาร ยื่นขออนุญาตไปแล้วก็ไม่รู้เมื่อไรจะเสร็จ กระบวนการขั้นตอนไม่รู้อะไรอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมาย เรา มองกระบวนการทุกอย่าง แล้วก็ไปจบที่ความเร็ว พอไปจบที่ความเร็วเราไปต่อได้ พอเราได้โอนเรามีทุนไปขยาย ในหลังต่อไปในเฟสต่อไปได้ใช้ชีวิต ได้เคลียร์รายจ่ายต่างๆได้มีพลังชีวิตที่ดี ลูกครอบครัว สังคมทีมงานสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ ก็ได้รับพลังงานดีๆเข้าใจตรงกันไหม นะฮะ มันเป็นเหมือนคอนเซปต์ขามทะเลสอเลย เราเลือกตรงนี้ก่อน ถึงแม้ว่ามีหลายๆพื้นที่ที่ถูกกว่าแต่เราต้องการความเร็วครับผม ทีมงานเราไปสำรวจ ตลาดดูที่ดินหาข้อมูลต่างๆอย่าคิดแต่เรื่องถูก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 อย่างเดียวนะและอย่าคิดว่าเราพัฒนา เราเอาถูกๆไว้ก่อนเราพัฒนาเดี๋ยวเราค่อยดึงคนเข้ามาเอง ถ้าเรามีหลายเฟสแล้วมีทุนเยอะแล้วมีฐานลูกค้าเดิมแล้วไม่ว่ากันแต่ถ้าเป็นหลังแรกเฟสแรก โอ้โห เรารอไม่ไหวไม่ได้นะครับเรารอไม่ไหวแล้วนะ ความเร็วจะต้องเกิดขึ้นทันทีทำเลมีผลโดยตรงเลยครับผม หลังนี้ด้านหน้าเซเว่นด้านหน้าเป็น CJ Supermarket สิ่งแวดล้อมสังคมบริเวณรอบๆยังไม่มีบ้านคนที่แบบหนาแน่นอะไรโล่งๆพื้นที่เราถมสูงกว่าถนน ประมาณ 30-50 เซน โดยภาพรวมบันไดของเราเพียงแค่ขั้นเดียวนะแต่เราจะเป็น step แล้วพอบ้านเสร็จแล้วมันจะเป็นโครงการ8หลังที่โดดเด่นแล้วน่าอยู่แล้วสวยมากๆบอกไว้เลย ถ้าลูกค้าท่านใดฟังอยู่ก็รีบตัดสินใจโดยด่วนนะครับเพราะมีเพียงแค่8หลังเท่านั้นตอนนี้ลูกค้าจับจองอย่างต่อเนื่อง แต่ยังพอมีบ้านว่างอยู่ 0933296737 0980100393 หรือว่า ID Line EJ Home 909 Enjoy Home Plus เฟส1เฟส1เฟส1 2รอบเพราะอยากให้ทุกคนเข้าใจคำว่าเฟส1เข้าใจคำว่าการเริ่มต้นมันจะต้องมีความเร็วเกิดขึ้น แล้วเฟส2เฟส3เฟส5มันโคตรชิลเลย ทักทายคุณเบนซ์นะครับบ้านร่มเย็น พี่ยูสบายดีไหมครับคุณนงนุช คุณกฤษดาคุณฮีโร่ทีมงานเราทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากทีมงานเราไปติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ สอนมือใหม่สอนสร้างบ้านขาย by โค้ชเดี่ยวโทษทีสอนสร้างบ้านขาย by โค้ชเดี่ยวในช่อง YouTube เป็นภาษาไทยนะครับ ค่อยกำลังทยอยอัปโหลดคลิปต่อๆไป ก่อนหน้านี้เรามีประเด็นเรื่องของการคลิปที่ถูกลบที่จริงช่องเรามีพอสมควรแล้วแหละแต่ช่วงมีนาเมษาที่ผ่านมามีประเด็นเรื่องของการแฮ็กของการลบอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เราเริ่มที่จะมีการแก้ไขแล้วก็ลงคลิปใหม่ ตัดต่อเพิ่มเติมโดยมีป๋าบอสกับป๋าเบียดมาช่วยงานโอ้โหในช่วงปิดเทอมพอดีฝากทีมงานเราติดตามด้วยนะครับแล้วก็ในเพจ Facebook ทีมงานเราก็ติดตามได้ นะครับโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดี1ปี100 ล้าน ช่องที่เราคุยอยู่ใครที่ยังไม่ได้มากดติดตามอะไรก็ติดตามมาได้ตลอดนะครับส่วนสัมมนาอะไรมีช่วงไหนยังไงเดี๋ยวแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อๆไปช่วงนี้สัมมนาสดเรายังไม่มีนะเรางดเพราะว่าผมมาโฟกัสเฟส8จะปิด job เฟส8จากสังขนาดเล็กพิเศษโอ้โหใช้พลังเยอะมากๆใช้ทุนเยอะเวลานาน แล้วก็มาขยายเฟสใหม่ มาโฟกัสที่ความเร็วได้ทุนบวกกำไรกลับมาชิวๆผ่อนคลายแล้วก็สอนสนุกๆจัดให้ในโอกาสต่อๆไป นะครับปรึกษาหารือกันได้เหมือนเดิมนะครับ คุณเบนร่มเย็น พี่ยู คุณนงนุชคุณโนโลฮีโร่คุณกฤษดา และทุกท่าน อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเอง การสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ เฟส 1ของเรา เฟส 1ของเราต้องโฟกัสที่ ความเร็วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย